รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทฟงสุยหนึ่งหกแปดร่วมกับ ใหม่ อีซูซุดีแม็กซ์พนุภาพไร้ขีดจำกัด อยากฟินกับความหวานความอร่อยของทุเรียนขั้นเทพ ต้องทุเรียนเจ้าสัววัด เราเน้นเนื้อเน้นสีไม่เน้นส่ง สั่งเลย
ร่วมกับ สตาร์วิ่งไทม์ เรื่องกินเรื่องใหญ่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมครับรายการเจ้าสัวพาอิ่มนะฮะในสัปดาห์นี้จะเป็นเจ้าสัวพาอิ่มซีซั่นใหม่
อ่า
นะนี่คนข้างๆผมนะครับก็คือน้องพลอย
ใช่ค่ะพลอยจากเพจ Starving Time นะคะ เรื่องกินเรื่องใหญ่
รู้ไหมทำไมต้องให้น้องพลอยมา
ทำไมคะ
ให้คุณมาออกตังค์ให้ผม
ว้าย
<laughs> น้องพลอยเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่อยากจะนำเสนอในเรื่องของการมูที่ถูกต้อง
พลอยเองก็เป็นสายมูอยู่แล้ว
สายมูนะมูอะไรมูเตลู
<laughs> ใช่สิคะ
อ่านะครับก็เลยให้ชื่อซีซั่นว่าเจ้าสัวพามู
เจ้าหนูพาอิ่มค่ะ
อ่าแล้วท่านผู้ชมอยากรู้ว่ามูที่ไหนอิ่มที่ไหนถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับน้องพลอยเป็นไงมั่ง
โอ้หนูสบายเลยค่ะ
สบายไหมรู้สึกยังไงบ้างรู้สึกไงบ้างกับรถ Isuzu All New
โอ้นั่งสบายมากเลยค่ะ แล้วที่สำคัญจอใหญ่มาก
จอใหญ่ใช่ไหม
ใช่ แอร์เย็นจอใหญ่เบาะไฟฟ้าด้วย
อ่า
ข้างหลังก็นั่งกันสบายเลย
นั่งสบายนะเดี๋ยวนี้กำลังจะพาน้องพลอยเนี่ยไปพร้อมกับ All New Isuzu Mu X นะครับจะไปสถานที่มูมูเตลูมีความเก่าแก่มาหลายร้อยปี
โอ้
พี่อยากรู้ว่าวันนี้น้องพลอยจะพาพี่ไปอิ่มร้านไหนเหมือนกัน
โอ้ยอันนี้ก็ต้องลองเหมือนกันค่ะ
ต้องรอนะแต่พี่จะอิ่มตังตังอยู่ครบนะ
โอ้ยได้เลยค่ะ
ได้นะอ่าโอเคนั่นไปกันเลยสถานที่นี้แล้วอ่ะตามมา
เราต้องเดินไปทางไหนคะเนี่ย
ครับ เดินตรงเข้าไปเดิมทีตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าตอกแตงก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นชื่อว่าตอกชัยภูมิที่นี่โดดเด่นไปด้วยศิลปะของการแกะไม้
อ๋อแกะสลัก
ลายไม้อ่าแล้วก็เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้าเนี่ยเจ้าสัวชื่อว่าติกลงขอพระราชทานที่ดินจากรัชกาลที่ห้าสร้างตึก
อืม
พอสร้างตึกเสร็จแล้วก็กันที่หนึ่งทำศาลเจ้า
ซอยนี้คือเหมือนเป็นซอยลึกลับ
แบบ เออเหมือนไหมเหมือนไหมแต่ข้างในโอ้โหถ้าน้องพลอยเห็นน้องพลอยบอกโอ้โหนี่เหมือนอยู่เมืองจีนอ่ะเหมือนกับอยู่เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้อ่ะตึงตึงตึง
อ๋อ
โลงปัน
งั้นเราต้องรีบเดินไปดูแล้วค่ะ
ไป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  เป็นไงฮะน้องพลอย รู้สึกบรรยากาศเป็นไงรู้สึกขลังไหม
อืม รู้สึกค่ะรู้สึกเก่าแก่มาก
เก่าแก่ศาลเจ้าหลักเมืองเนี่ยเสียอึ่งกงเนี่ยตามของคนจีนเนี่ยที่เขาเชื่อกันนะครับก็คือว่าศาลเจ้าหลักเมืองเนี่ยจะตั้งอยู่ข้างๆประตูเมืองคือการที่คนเดินเข้าออก ถ้าเป็นคนปกติก็เดินเข้าออกก็ต้องมีนายอำเภอราชการตรวจใครไปใครมาใช่ไหมครับถ้าเป็นคนเสียศาลเจ้าหลักเมืองเสียอึ่งกงนี่ก็เป็นคนคอยควบคุมดวงชะตาที่ถึงคาดก็คือความตาย
ค่ะ อ๋อ อ่า
สำเพ็งแถวนี้เนี่ยเวลามีใครเสียเนี่ยญาติพี่น้องจะต้องมาจุดธูปบอกกล่าวท่าน
ที่นี่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเพื่อให้ท่านเนี่ยคอยคุ้มครองดวงวิญญาณน้องพลอยนี่เขาฟังเขาเคลิ้มเลยนะมีอะไรถามไหม
ใช่ค่ะมีค่ะเมื่อกี้เมื่อกี้ที่พี่พูดว่าเกี่ยวกับความตายใช่ไหมคะแล้วอันนี้ถ้าสมมติเราป่วยหรือว่าอะไรเงี้ยมาขอพ้รได้ไหม
อ่ะถามว่าอะไร ความตายใช่ คนป่วย ได ได้มาขอพรได้ใช่คือคนในนี้เวลาใครป่วยอะไรเขาก็จะมาขอพรหรือคนข้างนอกถิ่นก็มานะ
ได้เหมือนกันใช่ไหม ตอนนี้คืออยากอยากเข้าไปไหว้แล้วค่ะ
อยากไหว้พระ อ่ะโอเคแต่ต้องบอกกันก่อนนะเราอยากให้คนเด็กรุ่นใหม่แล้วกันไหว้เจ้าในทิศทางที่ถูกต้อง
อ่าใช่เพราะว่าเวลาเวลาพลอยไปไหว้เจ้าอย่างเงี้ยพลอยก็จะไม่รู้ว่า
นะครับ ไหว้อย่างไร
ต้องไหว้อะไรยังไงก็แค่ใช่
กราบไหว้เจ้านู่นนี่ต้องไหว้ตรงไหนจุดแรกจุดแรกของคนจีนหรือคนไทยเชื้อสายจีนเมื่อเข้าศาลเจ้ามาแล้วอันดับจุดแรกเลยสำคัญที่สุดคือพ่อแม่ฟ้าดินคนจีนเชื่อว่าฟ้านี่คือพ่อดินนี่คือแม่เรานี่เป็นลูกอยู่ตรงกลาง
ถ้าไปทุกที่นี่คือต้องทำแบบนี้ก่อนอ่า
ต้องไหว้ฟ้าดินก่อน แล้วฝากกันไว้ธูปหรือเทียนอันนี้ตามของคนจีนนะที่ผมได้รับมานะถ้าตกพื้นเนี่ยเขาจะไม่นำมาไหว้
ก็คือต้องทิ้งเลย
ทิ้งเลยเอาอันใหม่แต่ตรงนี้ก็แล้วแต่คนแล้วกันนะเดี๋ยวไปดีกว่ายังไงเลยต่ออยากไหว้ไหม
อยากไหว้มากเลยค่ะ
อ่ะไปไหว้ก่อนแล้วกัน
อันนี้ต้องไหว้ธูปกี่ดอกอะไรยังไงบ้างคะ
คือคือที่เนี่ยทั้งหมดยี่สิบเอ็ดดอก
ยี่สิบเอ็ดดอก
เจ็ดกระถาง
อืม
กระถางละสามดอกคนจีนเนี่ยเขานิยมหนึ่งต้องมีธูปอูเฮีย
อู่เฮีย
อ่าคือธูป
อ่า
มีน้ำมันอูอิ้ว
น้ำมัน อู่อิ้ว
อ่าอูเต็ก
อู่เต็กเทียนอ่า
นี่ที่อ้านี่รู้นี่อ่อยใจนี่
อุ้ยหนูก็พอไปได้เหมือนกันนะ
พอเป็นนะอ๋ออ่อยเหี้ยวห่อ
<laughs> ไม่รู้แล้ว
ไม่รู้ละอ่าการไหว้เนี่ยทุกครั้งเนี่ยที่บอกเริ่มต้นตรงนี้ก่อน
อ่า
นะครับจุดธูปสามดอกอันดับแรกคือเดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่ไม่ค่อยรู้เรื่องจุดเนี่ยต้องจุดเทียนก่อนเลย
สามดอก อ๋อต้องเริ่มจุดเทียนก่อนแล้วค่อยจุดธูปเหรอคะ
เทียนก่อน ถูกต้องเทียนแสงสว่างนะ
อ่า
น้ำมันเนี่ยสุดท้ายเลย
อ่า
ไหว้เสร็จแล้วก็ไปเติม
อันนี้หนูจุดธูปเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้หนูต้องทำไงต่อคะ
เติมน้ำมันตะเกียง
อ๋อแล้วมีเทคนิคหรืออะไรไหมคะ
คือการไหว้เนี่ยถ้าเป็นคนจีนอ่ะเขาต้องนำขวดเนี่ยไปวางถวายเจ้าก่อนถวายเสร็จปุ๊บพอเราไหว้เสร็จปั๊บแล้วก็มาลาของ ของวิธีการลาเนี่ยต้องยกขึ้นอย่างนี้หมุนอย่างเงี้ยสามรอบ
อืมแล้วถ้า
ตามเข็มนาฬิกา
ต้องเป็นสามรอบเท่านั้นเหรอคะ
สามรอบเท่านั้นถ้าเป็นคนเสียชีวิตสี่รอบเวลาเติมเนี่ยเขาจะไม่หมุนเพราะว่าหมุนปุ๊บไปทำให้ไฟมันดับอีกคนอื่นจุดไม่ได้อีกบาปอีก
จริงๆแล้วแบบการไหว้เจ้าอย่างเงี้ยคิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะมีความแบบเชื่อส่วนบุคคลอยู่แล้ว ก็อยากให้ทุกคนมาไหว้แบบถูกวิธีกันนะคะ เพราะว่าเรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีดีกว่า
อืม ถูกต้อง
อืมใครไม่รู้ว่าต้องไหว้อะไรยังไง
ถูกต้อง
ดูคลิปเราก็ได้
ถูกต้องนะ อันดับแรกจำไว้เลยพ่อแม่ฟ้าดิน ใครที่ชมรายการแล้วเนี่ยอยากจะมาที่นี่ได้ก็เสียอึ่งกง อยู่บนถนนทรงวาดตัดกับซอยวานิชหนึ่ง ถ้ามาแล้วเนี่ยกลัวที่จอดรถเข้ามาถนนทรงวาดปุ๊บเข้ามาประมาณสักเกือบกลางซอยอยู่ขวามือนะ จะมีป้ายอยู่เลยนะ ป้ายว่าให้จอดรถนะครับ
อ่าเรียกว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่มีความเก่าแก่มากๆก็มากันได้นะคะ
ถูกต้องนะครับ
แต่ว่ายังไงพออยากขอบคุณพี่วัดด้วยการพาไปกินอะไรอร่อยอร่อย
ชุกจี้นะ
<laughs> แปลว่าอะไรคะ
หรือออกตังค์นะออกตังค์นะอ่าบอกกันก่อนนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปช่วงหน้าดีกว่าครับ
อ๋อได้เลยค่ะ
ช่วงเจ้าสัวอิ่มท้องสนับสนุนโดย
ใหม่ อีซูซุ ดีแม็กซ์ พนุภาพไร้ขีดจำกัด อยากฟินกับความหวานความอร่อยของทุเรียนขั้นเทพต้องทุเรียนเจ้าสัววัดเราเน้นเนื้อเน้นสีไม่เน้นส่งสั่งเลย
ถึงบทบาทคุณแล้วเจ้าหนู
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเจ้าหนูจะพาไปกินเอง
พาไปไหน
อ่าร้านนี้เป็นร้านแบบในตำนานเลย คิดว่าคนแถวนี้ก็น่าจะรู้จักเป็นอย่างดี
พูดอย่างนี้มาผมเริ่มรู้แล้ว
เป็นลูกชิ้นปลาค่ะ
รู้แล้วร้านไหนรู้แล้ว
รู้รู้แล้วเหรอ โอ้โห
ผมคนแถวนี้นะคุณ
หนูให้เดา ไม่ต้องเดาแล้วถ้าพูดขนาดนี้
แม่ อายง
ถูกต้องเลยค่ะ
เดี๋ยวน้องพลอยพาไปดีกว่า
ได้เลยค่ะ ตอนนี้หิวแล้วใช่ไหมคะ
หิวมากตาลายแล้ว
เดินมาจากศาลเจ้าที่เราไหว้เมื่อกี้ไม่ไกลเลยใช่
อืมเซอึ่งกงไม่ไกลนะห้านาที
นี่ถึงแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานายยงทรงวาด
ถึงแล้วนะนี่ ทรงวาดสามชั่วอายุคนนะ
อ่า
ร้านนี้นี่เก่าแก่
เก่าแก่มาก
คนขายไม่เก่า
อ่า
เพราะคนขายฟิตตลอดเวลานะ
นี่ค่ะ มาแล้ว
โอ้โห น้องพลอย
โอ้โห จัดหนักจัดเต็มจริง
จริงๆจริงเต็มจริงๆหนักจริงๆโอ้โห
เห็นพี่วัดหิวก็เลยจัดหนักมาเลย
หิวมาก
นี่นะคะ เอาของพลอยก่อนแล้วกันเนาะ
อืม อ่าได้ได้ได้
อันนี้ที่พลอยสั่งมานะคะ จะเป็นเส้นเล็กแห้งนะคะ มาพร้อมเครื่องในแล้วก็ลูกชิ้นปลาด้วยแต่ความพิเศษของที่นี่
ครับ คือ
ลูกชิ้นปลาเขาทำเอง
เหรอ
อ๋อใช่ค่ะ
เออ
เพราะว่าเขาใช้ปลาหางดาบนะคะ
หางหางดาบไม่ชักดาบนะ
อ่า ไม่ชักดาบค่ะให้ดูก่อนว่าลูกชิ้นปลาอันนี้เขาทำเองแบบไม่ผสมแป้งเลยนะ
โอ้ เหรอ
ใช่ นี่
นี่อะไร
อันนี้ก็ทีเด็ด
อะไรอีก
หนังปลากรอบเขาใช้ตรงเนื้อมาทำส่วนนี้แล้ว เอาหนังมาทอด ดูน่ากินมาก
โอ้โหน่าทานมากสนราคาไหนสนราคา
ราคาอันนี้อยู่ที่ห้าสิบบาท
นี่น้ำซุปทานคู่กับก๋วยเตี๋ยว
อ่า
นี่เกาเหลาคุณพาเจ้าสัวมาอิ่ม
อิ่มแน่นอน
อิ่มแน่นอนนะ
เยอะขนาดนี้
ขออนุญาตถอดแมสดีกว่า
นี่ อันนี้เดี๋ยวหนูเทน้ำให้ก่อน
เอาน้ำอะไรเนี่ย
นี่เป็นน้ำเก๊กฮวยผสมหล่อฮั่งกล้วยนะคะ
เหรอ
ที่ร้านทำเองอีกแล้ว
เหรอ
นี่ นี่ค่ะ
โอเคโอ้ขอบคุณมาก
ลองลองชิมก่อนเลยค่ะ
อืม โอ้โหกระปี้กระเป๋าชุ่มกระชวย
อืม
อืม
หนูชอบมาก
ชอบไหม
หวานน้อยด้วย
อืมขอลองนี่นะ
อ่าได้เลยค่ะ
ดูเส้นหมี่ของเจ๊นี่เขาก็ เหนียวนุ่ม
อ่า
ไข่ล้วนๆ
เป็นเส้นบางด้วย
อ่า สุดยอดอ่ะเส้นบะหมี่เหนียว
เหนียวนุ่มอืม
หอมหนมนุ่มแล้วก็มันคือมันทานไปเนี่ยรู้เลยว่ามันเป็นไข่ไม่ใช่แป้ง
อืม เส้นบะหมี่ของพี่วัดนะจะเป็นเส้นบะหมี่เปาะด้วยนะ
อืม บะหมี่เปาะ
ใช่แต่เป็นเส้นเล็กค่ะ
เหรอ เฮ้ย
อืม หนูจะชิมลูกชิ้นที่ทางร้านทำเองนะคะนี่
อืม นี่เปิดมากี่ปีแล้วร้านเนี้ย
อืม
ระวังนะลูกชิ้นติดคอนะระวังนะฮะ
เกือบว่าคือลูกชิ้นเขามีรสชาติอยู่แล้วเหมือนเขาปรุงมาดี
ลองถือกล้วยดู
นี่
ถือกล้วย
จริงๆลูกชิ้นที่เขาทำเองมันจะไม่มีรสเก็บกลิ่นคาวเลย
ว่าไงฮะ
จะกินหมดด้วยแล้วเราลืมอะไร
หมดแล้วอะ อะไรอะ
นี่เราลืมอันนี้ไว้ได้ยังไงคะเราต้องลองชิมอันนี้ก่อนใช่
เหรอ
กรอบไหมคะ
อือหือ
โอ้เสียงดังมาถึงนี่เลย
อือหือ
ฟังเสียงจากหนูด้วย
อือหือเป็นไง
อืม
กรอบสุดติ่งกระดิ่งแมวอ่ะ
กรอบมาก
เป็นไงเป็นไง
แล้วเขาทำมาเป็นชิ้นเล็กๆมันกินง่ายพอดีคำ
ถูกต้องขอลองนี่ดีกว่าอันนี้เกาเหลา
อ่าเป็นเกาเหลา
นี่เกาเหลานี่พิเศษเนี่ยมีกระเทียม
อืมเป็นกระเทียมเจียว
อ่ากรอบกรอบกรุบกรุบอ่า
อุ้ยแต่ทุกจานเขาใส่กระเทียมเจียวมาให้เยอะมากเลยอะค่ะ
อ่า หวานมันมันต้องกระเทียมเจียวนี่แหละ
อืม
ลองดูฮะน้องบอย
ลองบ้าง
อืม
อืมน้ำซุปหวานมาก
เป็นไง
อืม
สุดยอดไหม
สุดยอดงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราขอกินกันก่อนเพราะว่าเราหิวกันมาก
โอเค เดินทางมาถึงท้ายช่วงของรายการนะ
อ่า
วันนี้ต้องขอบคุณน้องพลอย
โอ้หนูก็ต้องขอบคุณพี่วัดเหมือนกันค่ะ
นะขอบคุณมากๆที่อุตส่าห์พามารื้อฟื้นความหลังความอร่อยเจ้าอร่อยบนถนนทรงวาด
โอ้โห พูดซะปลื้มปริ่ม
มือมาปุ๊บปิ่มมาดูหน้าคุณเนี่ยโอ้นะสัปดาห์นี้ผมพาคุณไปมูมาละ
อ่า
ในเรื่องของศาลเจ้าหลักเมือง
ใช่ค่ะ
คุณรู้ว่าใช่ไหมว่าคืออะไรยังไง
อ่า
ในสัปดาห์หน้าคุณ request มาว่าจะพาไปอีกที่หนึ่ง
ใช่เลยค่ะ
หนึ่งศาลเจ้าไปเรื่องขอขอเรื่องอะไรความรักเพราะว่ายัง in love นี่
อ่า เชื่อว่าทุกคนต้องชอบแน่นอน
อ่า
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่แบบไหว้ศาลเจ้าเซียอึ่งกงเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เสียอึ่งโกง
แล้วก็หิวหิวตอนเย็นๆ อะไรอย่างงี้ก็มาทานกันได้นะคะก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานายยงทรงวาดนะคะ เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ห้าโมงถึงสี่ทุ่มนะคะก็มาทานกันได้
อร่อยแน่นอน
อิ่มแน่นอน
สำหรับวันนี้ครับผมน้องพลอยและก็ทีมงานขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ